เพคะ
ทหารที่ไปหาช้างป่างาดำมา น้องหญิงว่าจะหาช้างป่างาดำมาได้ไหม
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
และเป็นเวลาที่กับ
ไม่รู้ว่าจะหาช้างป่างาดำ
องค์โปเยมหาราชเดินทางมารับช้างพอดี
เสด็จพี่เพคะ นี่ก็ใกล้กำหนดที่องค์โปเยมหาราชจะมาแล้วนะเพคะ
ใช่แล้ว
องค์สามโน
เสด็จพี่
พระองค์
เหตุไฉนใหญ่เรา ข้าพเจ้าองค์กษัตริย์โปเยมาถึงเมืองของเจ้า
พระยาค่ะพระองค์
เหตุไฉนเราจึงไม่ออกมาต้อนรับเรา
เชิญเสด็จเพคะ องค์โปเยมหาราช
เชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์
ไหนเล่า ช้างป่างาสีดำ ที่ข้าพเจ้าให้เจ้าตามหา
รออีกแป๊บหนึ่งพระยาค่ะ
แป๊บนึงใช่ไหมเหรอ
ใจเย็น
แป๊บหนึ่งแค่1 เดือนพระยาค่ะ
1 เดือน
พระยาค่ะ
สัมปโน มันจะมากไปหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น รออีกแป๊บ15 วันพระยาค่ะ
15 วัน
ใช่แล้วพระยาค่ะ
มันก็ยังมากไปอยู่ดิ
มากไป
ใจเย็นก่อนนะพี่คะ เดี๋ยวช้างก็เดินทางมาถึงแล้วนะพี่คะ
ถ้าอย่างนั้น
ไอ้อย่างนี้ก็แล้วกันองค์สัมปโน
พระยาค่ะ
เราให้เวลาท่านอีก20 นาที
โอ้โห
20 นาที
หากว่าไปว่า20 นาทีนี้ ช้างป่างาสีดำยังไม่มาเป็นของข้าพเจ้าเลยหรอกก็ ท่าน ต้องมาตกตั้งเป็นเมียของเรา
โอ้ย
เสด็จพี่
โปเยเล่นแปลก
ไหนเล่า
อีกแป๊บเดียวพระยาค่ะพระองค์
อีกแป๊บเดียวฉันนั่นหรือ
ทำยังไงเพคะเสด็จ
ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าเตรียมรอ
นี่
พี่
แกไปตามที่ประตูวังอ่ะมีใครมาหรือเปล่า
ถ้ามีใครรีบมาไวๆเลยนะ
มีช้างมาหรือเปล่า ไปดูแล้ววิ่งเร็วๆ
เปิดประตูเปิดประตูช้างมาแล้วเปิดประตู ช้างมาแล้วเปิดประตูแล้ว
โอ้ เสียงอะไรนะเพคะใช่ช้างหรือเปล่าเพคะ
นั่นน่ะสิน้อง พี่กุ้มใจยิ่งนัก
อ้าวช้างนี่ก็เดินนี่ดูฝุ่นเลย
มาแล้วใช่ไหม
ว่าจะได้องค์สามโน
แป๊บเดียวพระยาค่ะพระองค์กำลังมาพระยาค่ะ
ใจเย็นก่อนนะเพคะ
อะไรอะไร อะไร มันเป็นอะไร
อะไรมันมีอะไร ช้างยังอยู่ครบหรือเปล่า
ก็ยังอยู่ครบอะเต้
อ๋อ พระองค์ เกล้ากระหม่อมสัตนังนำช้างป่างาดำมาถวายแล้วพะยะค่ะ
ฮะ
ส่งทอดพระเนตรพะยะค่ะ
ช้างป่างาดำจริงๆด้วยน้องหญิง พระองค์พระยาค่ะ
ว่าจะได้สัมปันโน
ได้มาแล้วพระยาค่ะช้างป่างาดำ
ช้างป่างาดำได้มาแล้ว
ใช่พระยาค่ะพระองค์
มันจะเป็นไปได้อย่างไร
ทอดพระเนตรทางโน้นสิเพคะ
ฮะ
เป็นยังไงล่ะพะยะค่ะ
มันจะมาแน่หรือพะยะค่ะห้าเนี่ยเฮ้อผมว่าไม่มานะพะยะค่ะ
หานี่คือตกใจ
ก็คิดว่าใบหวยเต้หาหากันนะ
ที่หวยยังไงแล้ว เราอยากจะรู้ ช้างป่างาเนียม มาแล้ว
ช้างป่างาดำพะยะค่ะ
งาดำพะยะค่ะ
ช้างป่างาดำ
พะยะค่ะ
มาแล้ว
พระองค์ติดหมอลำหรือไม่
ทำไมล่ะเนี่ย
คนละเรื่องแล้วพะยะค่ะงานเนี่ยมาคนละเรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นในเรื่องนั้นก็ได้
พวกนี้เขาเล่นเรื่องช้างป่างาเนียมใช่ไหม แต่เราอยากสงสัยสัมปโน เหตุไฉนใหญ่เรา เมืองนี้ไม่มีแล้วหรือ ซึ่งทหารกล้าฝีมือดีๆไฉนใหญ่เรา จึงให้ตัวแย้ตัวตะกรวดมาจูงช้างป่างาดำของข้าพเจ้าเข้ามาในเมือง
ใครมาจูงช้างแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ใครเล่า
ไม่รู้เหมือนกันพระองค์ด่าใครไม่รู้เนี่ย
ไอ้นี่มันบ้ามันก็จูงมาด้วย
แย่ตะกรวดจะมีท่านไปเฮีย
เอาเช่นนี้
ไม่ใช่แย้พะยะค่ะพระองค์
ไม่ใช่แย่
เป็นทหารพะยะค่ะ
เป็นทหาร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์สัมปันโน
อันนี้ลิเกหรือปลาทูแมวพี่
ใครมันพากวะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์สัมปันโน
พะยะค่ะพระองค์
ในเมื่อท่านทำตามสัญญาที่ให้สัจจะกับเราไว้
พะยะค่ะ
ว่าท่านจะหาช้างป่างาดำมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้านั้นไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าช้างป่างาดำจะมีนั้นในโลกนี้ เราขอยอมรับว่าท่าน เป็นคนที่เก่งมาก
พะยะค่ะพระองค์
ที่หาช้างป่างาดำมาให้ข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ตรัสแล้วไม่เกินคำ หากมาดแม้ว่าท่าน หาช้างป่างาดำมาให้ข้าพเจ้าได้แล้วก็ ข้าพเจ้าองค์พระมหากษัตริย์โปเยขอประกาศหน้าตรงนี้ว่า ข้าพเจ้าองค์พระมหากษัตริย์โปเย จะไม่ยอมเก็บสวยสาอากรจากองค์พระมหากษัตริย์ สัมปันโนตั้งแต่นี้สืบต่อไป
ใช่
พระยะค่ะพระองค์
โยใช่โยใช่โย
ถ้าฉะนั้นองค์พระมหากษัตริย์สัมปันโน
พระยะค่ะ
เราจะมิให้มีการช้า เราจะขอช้างป่างาดำผู้นี้ กลับเมืองของข้าพเจ้าองค์พระมหากษัตริย์โปเย
ได้พะยะค่ะเอาไปเลยพะยะค่ะพระองค์
ว่าพรางทางเรื่อง
ลองอีกแล้วไหมล่ะ
ทำไมแล้ว
ดีใจจังเลยนะ
ก็ลองอยู่งั้นก็รู้ว่าเล่นดึกก็ยังลองอยู่อย่างนั้นคนแทบจะไม่มี
เอางั้นไม่ร้องแล้วเข้าเลย
ถวายบังคมพะยะค่ะ
พระองค์จะเอาช้างเลยพะยะค่ะ
เจริญสุขพะยะค่ะพระองค์
จะเอาช้างไป
จะเอาช้างกลับเมือง
จะเอาช้างกับมือสิจะเอาช้าง
ก็เมื่อกี้บอกจะเอาช้างอยู่
พระองค์ช่างดีเหลือเกินพระองค์จะทำตามสัญญา ขอเวลาเฮ้ย
พระองค์พะยะค่ะ ข้าพระหม่อมเป็น